โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และวันนี้เรามาพบกับ Ark Survivor Mobile ในโหมด Brutal นะครับ ก็อย่างในที่ปกคลิปนะครับ คือวันนี้เราจะมาผสมลูกกีก้านะครับ ก็คือเราจะมาฟักไข่กีก้านั่นเองนะ อย่าง EP ที่แล้วนะครับ คือเราได้ไปจับเจ้ากีก้าเอาไว้นะครับ หรือเจ้าจิแกนโนโตซอรัสนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาผสมลูกมันแล้วก็จะฟักไข่ของมันนะครับ และก็ผมว่าผมจะให้ค่า stat ของมันเยอะๆเลยนะครับ โอเคครับ ถ้างั้นเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ และนี่ก็จะเป็นโฉมหน้าของเจ้ากีก้า2ตัวนะครับ ที่ผมได้จับมาใน EP ที่แล้ว แล้วก็ใน EP ก่อนหน้านี้นะครับ เป็นเลเวล 430 แล้วก็ตัวเมียก็จะอยู่ที่เลเวล 501 เลยนะครับ ถ้างั้นผมจะพาตัวผู้และก็ตัวเมียไปที่กรงผสมพันธุ์นะครับ คือผมได้สร้างกรงผสมพันธุ์เอาไว้นะอยู่ตรงนั้นนะครับ เป็นที่แสงสว่างด้วยนะ เราไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปในกรงผสมพันธุ์เลยนะ ผมได้สร้างมาอย่างดีเลยนะ แต่ว่าผมสร้างจากพืชไม้นะครับ เพราะว่าพวกทรัพยากรหินเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหายากนะครับ ผมขี้เกียจฟาร์มนะครับ ผมก็เลยใช้ไม้ทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ผมได้ต่อไฟให้ด้วยนะครับ เป็นไฟฟ้านะ เดี๋ยวเราเจ้าตัวผู้เข้าไปนะ แล้วก็จะไปเอาตัวเมียนะครับ เราจะมาดูว่าลูกกีก้าของเรา มันจะได้ออกมาหน้าตาแบบไหนนะ และจะได้ค่า stat ออกมาดีแค่ไหนนะครับ โอเค พาตัวเมียไป แล้วก็ผมจะมาพาทำวิธี imprint ด้วยนะครับ ก็คือ imprinting นะ คือแบบเดียวกับที่ในคลิปที่เราผสมลูก T-Rex นะ เอาเดี๋ยว ปีนขึ้นมาตรงนี้เฉยเลย ปีนขึ้นมาได้ไงเนี่ย คือในคลิปลูก เอาจริงเนี่ย ในคลิปลูก T-Rex เนี่ย ผมก็ได้ทำเป็น จะว่าไงดีอะ ก็คือผมเคยทำคลิปผสมลูกไดโนเสาร์มาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ ลูกของ T-Rex นะ ตั้งแต่ตอนนั้นผมฉลอง 500 sub นะครับ ถ้าหากใครยังไม่เคยดูเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะ สำหรับตอนนั้นผม 500 sub นะครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าจะกี่ sub นะ ผมจะมาฟักลูกกีก้าเฉยนะ ไม่เป็นไร โอเค ทีนี้ หน้าตาของมันก็จะมองมาดูที่เรานะครับ ก็จะประมาณนี้นะ หน้าตาของมันนะ ตัวก็โคตรที่จะใหญ่มากเลย นะ นี่ก็จะเป็นฟีโรโมนผสมกินเนื้อนะครับ ที่ผมได้มาจาก dungeon นะ มันจะทำให้ ไดโนเสาร์ของเราผสมลูกเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็การผสมพันธุ์เนี่ยมันก็จะไม่จำเป็นต้องพึ่งแอร์เลยนะครับ ถ้าหากเราใช้ฟีโรโมนนะ และเราก็สามารถซื้อได้ด้วยนะครับ ในช่องนี้นะ เฮ้ย ผิดช่องนะ เป็นช่องนี้นะครับ นี่ไง ราคาก็จะอยู่ที่ 60 แอมเบอร์เลยนะ ส่วนสีเขียวเนี่ยเป็นของกินพืชนะครับ ราคาที่ 30 แอมเบอร์นะ ทำไม ของกินเนื้อถึงแพงกว่านะ ผมก็ไม่รู้นะครับ โอเค ใส่เข้าไปแล้วก็กดให้มันกินไปเลยนะ กดเข้าไปเลยครับ ทุกคนก็จะเห็นมันขึ้นรูปฟีโรโมนน้ำหอมอยู่ใช่ไหมครับ คือมันเป็นฟีโรโมนที่อยากจะให้ไดโนเสาร์ของเราอยากผสมพันธุ์ขึ้นมานะ โอเค แล้วเราก็กดติ๊กให้มันนะครับ ติ๊กให้มันผสมพันธุ์กันนะ ทีนี้เราก็รอเก็บไข่ได้เลยนะครับ ผมได้สร้างเป็นช่องไว้ดีเลยนะ <laughs> สำหรับให้เราวิ่งเข้าออกนะครับ โอเค น่าจะไม่นานนะ เพราะว่าเราใช้ฟีโรโมนนะครับ น่าจะไม่ต้องรอนานสำหรับการฟักไข่นะ โอเค มาดูหน้าตานะ ก็จะถือว่าสร้างมาดีไม่ดีเนี่ยผมไม่รู้นะ แต่ว่าสำหรับส่วนตัวผมเนี่ยก็ถือว่าโอเคอะ เดี๋ยวเรามาดู เฮ้ย ใกล้เสร็จละ 90% ละ แป๊บเดียวนะครับ สำหรับเราใช้ฟีโรโมนนะ ไข่ออกมาละ โอเค รีบเก็บไข่นะ ก็จะ ลูกใหญ่พอสมควรนะ เดี๋ยวผมจะเอาไปวางไว้ตรงที่ผมตั้งแอร์ไว้นะ หรือว่าหน้าบ้านของผมนั่นเองนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ใช้วางตรงแอร์นะครับ เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้แอร์นะครับ drop ไปนะ ทีนี้ก็รอให้มันฟักนะครับ เพราะว่ามันใช้เวลา 29 นาทีเลยนะ หรือจะรวมๆแล้วก็เป็น 30 นาทีได้นะครับ จะเป็นหลอดสีเหลืองนะ จะเป็นหลอดเวลาที่จะให้ไข่มันฟักนะครับ ส่วนหลอดสีแดงเนี่ยก็คืออัตราการเน่าของไข่นะครับ ถ้าหากเราไม่ใช้แอร์นะ ปกติแล้วหลอดสีแดงมันจะลดลงเรื่อยๆนะครับ แต่นี้มันไม่ลดนะ เพราะว่าเราได้ใช้ฟีโรโมนนะครับ โอเค ถ้างั้นผมจะมารอเวลาให้ไข่มันฟักนะครับ จะขออนุญาตตัดภาพไปเลยนะ โอเคครับ และตอนนี้ก็เหลือเวลาแค่แป๊บเดียวนะ 3 2 1มาดูหน้าตากันครับ ออกมาแล้ว เจ้าลูกกีก้าของเรานะ ถ้างั้นทีนี้ผมจะมากดเคลมมันเลยนะหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับกดเคลมไป แล้วก็ติ๊ก แล้วก็เป่านกหวีดนะครับ เพื่อไม่ให้มันตามเราเนี่ย เพราะว่าตอนออกมาจากไข่แรกๆนะ ถ้าเราเคลมมันเนี่ย ไม่ว่าตัวอะไรนะครับ มันก็จะตามเรานะครับ เดี๋ยวผมจะใส่หมีสีดำไปนะ เพราะว่าผมได้มาจากดันเจียนนะครับ แล้วก็จะใส่เนื้อเข้าไปนะ ส่วนหมีสีดำเนี่ย ผมได้มาจากดันเจียนนะครับ เห็นเขาบอกว่ามันจะเพิ่มค่าอัตราการดุร้ายของสัตว์ของเราเพิ่มขึ้นนะ แต่ว่า ทำไมผมต้องใช้หมีนะครับ ทุกคนก็คงน่าจะรู้แล้วเนาะ ถ้าหากใครได้ดูคลิปผสมลูก T-Rex นะครับ เพราะว่าหมีเนี่ยมันจะทำให้ไดโนเสาร์ของเรากินอาหารช้าลงนะครับ เดี๋ยวให้อาหารเบอร์รี่กับเจ้าโดโดด้วย ผมทำโดโดยักษ์ด้วยนะ แต่ว่ายังไม่สำเร็จนะครับ เดี๋ยวถ้าสำเร็จเนี่ยผมจะมาลงคลิปให้ดูนะ โอเคครับ ถ้างั้นเราก็จะทำได้แค่รอนะ ตอนนี้ทุกคนก็จะเห็นตรงที่เวลาอยู่เนาะ เวลา 2 นาทีนะครับ ก็คือมันจะรอให้เราลูบหัวนะครับ คือการทำ imprint เนี่ยก็จะ มันก็จะ ว่าไงดีอะ มันก็จะรอเวลาให้เราแบบทำตามที่มันบอกนะครับ เวลาบางทีมันก็อยากจะกิน kibble ที บางทีมันก็อยากจะเดินทีนะครับ เราก็ทำตามที่มันบอกหมดเลยนะเดี๋ยวผมขอทำปกก่อน เป็นภาพที่สวยงามนะครับ โอเค เดี๋ยวใส่ภาพ epic ก่อนนะ ภาพก็จะสวยขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะมาทำปกนะ ขออนุญาตทำปกแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นภาพสวยมาก ถือว่าสำหรับเจ้าลูกกีกานะภาพนี้น่าจะได้นะ โอเค น่าจะได้นะครับ ภาพนี้แคปภาพไป คือมันจะให้เราทำตามที่มันบอกนะครับ เราค่อยจะได้ค่า stack นะ คือมันจะมี2หลอดนะครับ คือหลอดข้างบนเนี่ยก็จะเป็นหลอดการเติบโตนะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มเนื้อก่อนนะ 0.2% เนี่ยก็จะเป็นหลอดการเติบโตนะครับ เดี๋ยวปรับภาพกลับก่อน <laughs> เดี๋ยวลืม ส่วนคำว่า imprinting เนี่ยก็จะเป็นหลอดค่า stack นะครับ คือถ้าหากเราทำถึงได้เต็ม 100% เราก็จะได้ stack สูงนะ แต่ถ้าเราไม่ทำเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าเราจะไม่ได้ stack เพิ่มขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเพศเมียด้วยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับเอาจริงเนี่ยผมก็เคยทำอยู่นะ ในคลิปของผสมลูก T-Rex นะครับ ผมได้ทำ stack จนเต็มเลยนะ ได้ทำ imprint นะครับ จนเต็ม 100% เลย ส่วนเจ้ากีกาตัวนี้ผมก็จะทำให้เต็ม 100% เหมือนกันนะครับ ถ้าหากใครยังไม่เข้าใจนะครับว่าคลิปนี้ผมทำไมผมอธิบายไม่เต็มที่นะครับ ก็คือสามารถกลับไปย้อนดูได้นะครับ ในคลิปลูก T-Rex นะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เพราะว่าคลิปนั้นเนี่ยผมจะอธิบายอย่างละเอียดนะครับ ว่า มันขึ้นคำว่าอะไรอะมันจะให้ทำอะไรนะครับ บางทีก็จะให้เดินนะครับ บางทีก็จะให้กิน kibble นะเดี๋ยวตอนนี้เหลือ 44 วิละ แล้วผมจะมาลูบหัวให้ดูนะครับ จะทำให้ดูคร่าวๆเท่านั้นนะ ก็ไม่มีอะไรทำนะครับ ในระหว่างที่รอนะ เราก็ทำได้แค่รอเท่านั้น <laughs> ก็ไม่มีอะไรทำจริงๆอะเดี๋ยวผมเอาอมยิ้มมาไว้ด้วยแล้วกัน เพราะว่าผมได้มาจากดันด้วยนะครับ dungeon นะ คือเอาจริงเนี่ยถ้ามันขึ้นแบบนี้เราสามารถใส่อมยิ้มได้นะครับ แต่ผมครั้งแรกผมไม่ได้ใส่นะ ยังไงผมก็ยังไม่ใส่นะ เพราะว่ายังไงมันก็จะเสร็จละ3 2 1ทุกคนจะเห็นคำว่าแท็บไหม เราก็แค่กดติ๊กไปตรงรูปมันนะครับ เราก็จะได้ 4% นะ ทุกคนจะเห็นค่า imprint อยู่ใช่ไหมครับ เห็นอยู่เนาะ ค่า imprinting นะครับ ส่วนค่า stack เลือดก็จะเพิ่มขึ้นมาจาก 19,000 ก็จะเป็น 20,000 เลยนะครับ และก็อัตรา damage การกัดเนี่ยก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ถ้าเราทำจนเต็ม100นะ ก็จะเพิ่มเยอะด้วย โอเค มันอยากกิน kibble ของ raptor นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำ kibble raptor นะ ทำไมผมจำวิธีไม่ได้วะ เดี๋ยวขออนุญาตออกไปดู แอป Dodo Deck ก่อนนะครับ เพราะว่าผมจำวิธีทำ kibble ของ raptor ไม่ได้นะ อ่ะโอเค ผมได้ไปดูวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นประกอบด้วยไข่แล้วก็ข้าวโพดแล้วก็เนื้ออบแห้งนะครับ เดี๋ยวผมเอาวัตถุดิบก่อนนะ โอเค เดี๋ยว เอ้าข้าวโพดไม่มีนะ สงสัยต้องไปเอาที่สวนนะครับ ผมได้ทำสวนไว้หลังบ้านเลยนะ ไม่สิ ข้างบ้านครับ อยู่ไกลมากด้วย เอาจริงมันก็ไม่ไกลหรอกครับ แต่ว่าเวลาเราใช้เวลาที่เร่งด่วนแบบนี้นะ ผมว่ามันไกลมากนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาข้าวโพดไปนะ แล้วก็วิ่งกลับไปนะครับ คือผมจะไม่ทำ kibble ในเตานี้แล้วนะ เนี่ย ผมจะไม่ทำในโต๊ะนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอวัตถุดิบก่อน ผมจะมาทำใน เดี๋ยววัตถุดิบให้หมดนะครับ ผมจะมาทำในโต๊ะนี้แทนนะครับ นี่ครับ มันสามารถ craft ได้นะครับ ในเลเวลเท่าไหร่ <laughs> ผมก็จำไม่ได้นะครับต้องขออภัยด้วย ถ้าใครอยากจะรู้นะครับว่าวิธีการ craft ไอ้โต๊ะนี้นะ เดี๋ยวผมจะมาสอนอยู่นะครับ ในคลิปนะ คลิปหน้านะครับ แต่ว่าไม่รู้จะ EP เท่าไหร่นะ โอเค ใส่วัตถุดิบเข้าไปนะครับ แล้วก็เราก็กดเปิดเลยนะ ได้ kibble ละ โอเค แล้วก็เราไปให้มันเลยนะครับ รอแค่ให้เวลามันหมดนะ เราค่อยจะกด kibble ให้มันกินนะ เดี๋ยวผมเอาข้าวโพดมาไว้ก่อน กับ kibble นะครับ เอ้ย ข้าวโพดนะครับนะเอาแค่ข้าวโพดพอ นะ เดี๋ยว kibble ไปให้มันกินนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวตอนนี้เวลาอยู่ที่1นาที รอให้หมด1นาทีนะครับ เราก็จะสามารถกด kibble ให้มันกินเลยนะ ช่วยรอสักนิดนะ ในระหว่างนี้ก็ไม่มีอะไรทำนะ นอกจากจะรอนะครับ ตัวของมันเนี่ยตอนนี้ก็โตขึ้น 0.7% แล้วนะครับ นะ เดี๋ยวมาดูที่โดโด้ก่อนนะ ผมได้โดโด้แฝดด้วยนะครับ เช็คอาหารนะ เดี๋ยวจะหิวตายเอา กีก้าเนี่ยก็จะโตช้านะครับ ถือว่าโตช้ามากเลยแหละ คือเวลาในการผสมลูกกีก้านะครับ ผมได้ไปดูในแอป Dodo Deck นะ มันใช้เวลาตั้ง 5 ชั่วโมงเลยนะ สำหรับผสมลูกกีก้านะครับ ถือว่าใช้เวลาโคตรเยอะมากเลย ถ้าหากเป็นออนไลน์เนี่ยก็จะง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องเข้าเกมเนี่ยมันก็สามารถโตได้นะ แต่ว่าถ้าเป็นออฟไลน์เนี่ย เราต้องเข้าเกมใช้เวลานานตั้ง 5 ชั่วโมงเลยนะ ไม่รู้ว่าแบตมือถือเนี่ยจะหมดไปกี่ครั้งนะครับ โอเค ใกล้จะได้แล้ว เหลือแค่10กว่าวินะครับตอนนี้ เดี๋ยวมันก็จะได้ stack เพิ่มแล้วนะค่า imprint นะครับ เหลือ7นาที6เฮ้ยวิดิ3วินะครับตอนนี้2 1โอเคใส่กด kibble ให้มันกินนะครับกด feed แล้วนะ เรียบร้อย มันก็จะไม่กินให้หายไปนะครับคือมันกินอยู่นะแต่ว่าจะว่าไงดีมันก็จะไม่หายนะครับ kibble เราก็จะสามารถเอากลับมาได้นะ ขึ้นแบบนี้เรากดอมยิ้มให้มันนะครับ กดไป ก็จะให้เราลูบหัวนะครับต่อไปมันอยากกิน kibble ของแพ็คคี่นะครับ ตอนนี้ค่า imprint เนี่ยของมันเนี่ย มันก็ขึ้นถึง 12.9% แล้วนะทุกคนก็จะเห็นตรงหลอดเลือดของมันไหมครับ มันก็จะขึ้นถึง 21,500 แล้วนะครับถือว่าเพิ่มขึ้นเยอะมากนะครับ ถ้างั้นผมจะไม่อธิบายอะไรมากนะครับผมจะขอตัดภาพไปตอนที่ทำ imprint ครบ 100% เลยนะครับ โอเคตอนนี้ผมก็ได้ทำ imprinting จนถึง 100% เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ค่าเติบโตของมันเนี่ยก็ใหญ่ตัวใหญ่ขึ้นถึง 17.7% เลยนะครับ ตัวของมันก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับตัวใหญ่กว่าตัวผมแล้วตอนนี้ <laughs> ดูดีครับขนาดตัวของมันนะตัวใหญ่กว่าตัวผมอีกอะ ตอนนี้มันสามารถกินตัวเราได้เลยนะ ตอนนี้มันก็เป็นจูวี่นะครับเป็นไดโนเสาร์จูวี่นะ โอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูค่า stack นะ imprint 100% นะครับเราจะได้เลือดเพิ่มขึ้นถึง 35,880 เลยนะครับ ส่วน damage เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นถึง 430% นะครับส่วนอัตราการวิ่ง speed นะครับก็คือ 120% นะครับก็ถือว่าเพิ่มค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ ส่วนเลือดเนี่ยจะเพิ่มจาก 19,000 นะครับเป็น 35,000 เลยนะถือว่าต่างกันโคตรเยอะนะครับ และเวลาเราขี่เนี่ยเราก็จะได้ buff ด้วยนะครับเป็น buff damage แล้วก็ buff อะไรบ้างนะครับเยอะแยะ นะโอเค ถือว่าการผสมกีกาเนี่ยก็อย่างที่ผมว่านั่นแหละครับคือมันจะทำยากมากมันจะใช้เวลานานมาก คือ ผมเองก็ค่อนข้างที่จะไม่มีเวลาเยอะแยะขนาดนั้นนะครับ เพราะผมเนี่ยต้องมีธุรกิจต้องทำนะครับ เดี๋ยวให้มันผมจะดูแลมันพยายามดูแลมันให้มันโตนะครับแล้วผมจะค่อยมาลงคลิปนะคลิปต่อไปของเราเนี่ยก็คือจะฆ่าไททันนะครับผมจะเอากีกาของผมไปฟาร์มเวลนะโดยการฆ่าไททันนะครับ จะมาดูว่ามันจะสามารถกัดแรงแค่ไหนนะ ถ้างั้นคลิปนี้ก็ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับเพราะว่าผมได้ทำ imprinting ได้สำเร็จ 100% แล้วนะที่เหลือก็แค่ดูแลให้มันโตนะครับถ้างั้นผมก็คงจะต้องขอจบคลิปนี้ลงเพียงเท่านี้เลยนะครับถ้าใครชอบเนี่ยก็กดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ